เฮ้ยมีอาการเว้ยมีอาการเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวรอลากก่อนครับผมลากไปเลยลากไปเลย เอาแล้วเอาแล้ววัดวัด เฮ้ย โอ้โหกินไม่ทันตั้งตัวเลยครับทุกคนโอ้โหโอ้โห โอ้ย แรงดีชิบหาย โอ้ เข้าสวิงได้ดี โอ้ย ขึ้นมา ยอด เนี่ยครับทุกคน เนี่ยโอ้โห สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมกิ๊บอีกแล้วครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ่อครับผมวันนี้เราก็มาลองเหยื่อหมักกันแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าปลาจะกินดีไหมวันนี้ก็เป็นเวลาบ่ายๆครับผมก็ไม่รู้ว่าปลาจะเงียบหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูไปติดตามชมกันครับว่าจะมีตัวให้ลากให้สนุกหรือเปล่าครับผม ก็สำหรับมือใหม่นะครับก็สายหน้านะครับขอแนะนำให้ใช้เป็นสลิงครับอันนี้ผมก็ใช้มานานแล้วครับจนแบบว่าเป็นขุยมาแล้วครับเนี่ย ดูเลยครับเนี่ย มันจะมีสายที่เคลือบสลิงมาก็เริ่มเปื่อยแล้วครับผม ถ้าขาดก็ต้องเปลี่ยนครับผมเพราะว่าจระเข้เป็นปลาฟันคมมากครับ ก็สำหรับสายเมนสำหรับคนที่ถามเข้ามาครับผมก็ผมใช้เป็น PE ครับผม ก็ PE 2 PE 3ได้ครับผม ก็เอาอยู่เลยครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมเดี๋ยวเราไปใส่เหยื่อครับผมไปครับ ก็สำหรับเหยื่อหมักก็มันก็จะเหม็นๆนะครับผมเราก็ต้องทนเอาครับมันก็จะเหม็นติดมือนะครับผม แต่ก็ เอามาตกเพื่อความสนุกความมันครับผม ก็สำหรับเหยื่อหมักก็เราก็พันไปที่ตัวเบ็ดเลยครับผม ไม่ต้องไปกลัวเหม็นครับผมนะครับพันกันไปเลยครับ เนี่ยครับ ผมก็พันไว้เรียบร้อยแล้วครับตะกี้ก็พันให้ดูใหม่ นะครับให้เป็นแบบนี้เลยครับ แล้วเราก็ไปโยนเลยครับผม เฮ้ยมีอาการเว้ยมีอาการเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวรอลากก่อนครับผม มีอาการครับมีอาการ มีเข้ามาต่อๆแล้วครับ เดี๋ยวรอดูได้เลยครับไม้นี้เป็นไม้แรกครับผม นี่ครับดึง มันดึงแบบแต่มันไม่ลากไปเลยครับผม ดึงแบบตึ๊ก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 อยู่ ไม่รู้ว่าปลาอะไรมันเข้ามาต่อด้วยครับ
I can't see the end, but we'll see it through.
อยู่เฉยเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยปลาอะไรวะ นี่มาแอบกินตอนไหนวะเนี่ย เนี่ย ได้ไม่ใช่ครับทุกคน โอ้โห ไม่รู้ปลาอะไร แต่ตัวไม่ใหญ่ งงเลย เนี่ยเข้ามาแล้วครับ ถึงว่าเดี๋ยวมันโอ้โห ปลาอะไรวะ สวายครับ ถึงว่าเดี๋ยวลากไม่ออก ตัวไม่ใหญ่ครับผม ก็ <coughs> ตัวอยู่ประมาณ 3-4 ขีดครับตัวนี้ ตัวไม่ใหญ่ ก็ว่าอยู่ทำไมมันกินแบบ ไม่ลากเลยครับตัวนี้ โอ้โห แล้วกินแบบนิ่งมากเลยโอ้ตัวดำเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันใหม่ว่าจะมีตัวใหญ่ให้เราเล่นกันหรือเปล่า โอ้ก็พอได้ ลุ้นครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันใหม่ครับ เฮ้ย มีอาการครับมีอาการครับทุกคน เอา ลากไปเลยลากไปเลย เอาแล้วเอาแล้ววัด อยู่ไหม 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 เฮ้ยไม่อยู่ว่ะ โอ้โห ว่าปล่อยลากไปแล้วครับทุกคน โอ้เสียดาย ลากไปแล้วครับทุกคน แต่ว่ามัน วัดกากไปหน่อยครับไม้นี้ เดี๋ยวไปดูกันใหม่ครับไม้ที่สอง ก็กินครับผมไม้ที่สองก็ลงไปแป๊บเดียวเอง ลากเลยแต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับเดี๋ยวไปตามดูกันใหม่ จะเอาตัวใหญ่ๆให้ทุกคนดูให้ได้เลยครับผม เดี๋ยวไปตามชมกันครับผม เฮ้ย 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 อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมไว้ซ้ำไปอีกทีนึง ซ้ำไปอีกทีนึง
That I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my
อยู่ครับอยู่ครับทุกคน
yeah. Please say any
ไม้นี้อยู่
Pop off when I hear people say I
ปลาอะไรครับเนี่ยตัวเนี้ย
Proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get
เฮ้ยแต่ว่ายตามเข้ามาเนี่ย
Stay proud,
ดูแล้วไซส์ไม่ใหญ่
never heading south.
น่าจะเป็นสวายตัวเนี้ย
Word of mouth, can't
เฮ้ยเฮ้ย
I be getting loud, you can have it douse, not what I'm about. Have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
สวายแล้วครับทุกคน ไม้นี้ โหถือว่าเอาเรื่องเลยครับตัวนี้ ก็ตัวนี้ประมาณครึ่งโลครับตัวนี้ เดินแต่ไซส์เล็กเลยตัวนี้ ก็เดี๋ยวตัวใหญ่ไม่รู้จะมาตอนไหน เดี๋ยวตามดูกันใหม่ครับ โอ้ เนี่ยทุกคน ไซส์ไม่ใหญ่ไซส์มันครึ่งโลตัวเนี้ย ก็พอได้ดึงครับ เดี๋ยวตามดูกันใหม่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหกินไม่ทันตั้งตัวเลยครับทุกคนโอ้โหโอ้โห ตัวนี้แน่นมาก ตัวนี้แน่นมาก โอ้โหเอาไม่อยู่เลยตัวนี้โอ้โหเข้าป่าไปแล้ว เข้าป่าไปแล้ว โอ้โห เข้าป่าไปแล้ว ออกมา ออกมา ออกมาไหม ออกมาไหม โอ้โห เฮ้ยมันว่ายตามมาเอ้า หลุดไปแล้ว หลุดไปแล้วครับทุกคน โอ้โหเหลือแต่หญ้า มันพาเข้าป่าหญ้าตรงนู้นครับ โอ้โห โอ้ยเสียดาย เหลือแต่หญ้าไว้ให้ชมครับ นี่ครับทุกคน เหลือแต่หญ้าไว้ให้เชยชม โอ้โห ผมปล่อยแบบส่งสายยาวมากตัวเนี้ยแม่งพาเข้าป่าหญ้าไปเลย ลงไปแป๊บเดียวเองยังไม่ทันตั้งตัวเลยตัวเนี้ย โอ้ย เดี๋ยวใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินเลย กินกินกิน อยู่ตัวนี้อยู่ โอ้โหตัวนี้แน่นเลย แน่นเลย ตัวนี้แน่นเลย วัด
Tell me that I can't,
ซ้ำอีกทีนึง
that I fail, that I'll never make
ซ้ำอีกทีนึงปิดเบรกนิดนึง
Tell me all the bad, never good. Fill my
เอาไม่เข้าปิดเบรกนิดนึง
Please say any negative
อื้อหือ
off when I hear people say
วัดไม่เข้า
Get off to the thought of
วัดไม่เข้า
Stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay
อื้อหือ
never running out, never heading south. I'll be spreading out.
โอ้ยจะพาเข้าป่า
Can't put me down. I'll be getting loud.
โอ้โห
You can have it down.
อื้อหือ
Have your
เข้าป่าอย่างเดียวเลย
raining now. I keep making
เข้าป่าอย่างเดียวเลยไม่ได้นะ
I'm legend bound.
อื้อหือ
Stop me now.
เฮ้ย เฮ้ยที่ตักก่อน ที่ตัก ตัวนี้ปลาอะไร อุจจาระเม็ดตัวนี้ ตัวนี้จาระเม็ดอยากเข้าป่า อยากเข้าป่า อือหือ ตัวนี้ โอ้ โอ้ โอ้ทุลักทุเล ทุลักทุเล โอ้งัดไม่ขึ้นเลย โอ้โห ไปไหน โอ้โห เอาไปทางนู้นเอา ไปตามไป ตามไป โอ้ ลากเข้ามา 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 เฮ้ย ลากเข้ามา ลากเข้ามา เฮ้ย ไปไงแล้ว โอ้ย แรงดีชิบหาย โอ้
Negative, 'cause I just wanna hear it out your mouth, yeah.
ฮะ
Give me
เข้าสวิงได้ดิ โอ้ย เหนื่อยเลย เหนื่อยเลยครับทุกคน โอ้โห ไปสายกัน เหนื่อยเลย โอ้ย โอ้ สุดยอดสำเร็จแล้วทุกคน จาระเม็ดมาแล้วครับ ตัวนี้ก็ น่าจะอยู่ไซส์3โลได้ตัวนี้ โอ้ย เอาเรื่อง เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ ตัวนี้แรงเดียวเรื่อง เดี๋ยวปลดปลาก่อน อือหือ
I fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you.
เบ็ด
I can't see the end, but we'll see it through.
โอ้สุดยอด ตัวเปื้อนไปด้วยดินตัวนี้ เฮ้ยปลากินปลากินปลากิน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือวัดซ้ำอีกที ติดเบ็ด หวานไหมเลย อื้อหือ
Dangerous times don't fly too high.
เอา
Be sure to keep the ground in sight.
โอ้โห
Fly forever if you keep it
โอ้โห ตัวนี้น่าจะเป็นจาระเม็ดอีกแล้วครับทุกคน โอ้โห จาระเม็ดจาระเม็ด โอ้โหโอ้โห มานี่แล้วมานี่แล้ว ตัวไม่ใหญ่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ ขึ้นมา โอ้ ยอด ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณโลกว่าถึง2 โลครับ ตัวนี้ โอ้ ดิ้นทีฝุ่นตลบกบตลาด เฮ้ย เนี่ยครับกินทุกไม้เหยื่อหมักเนี่ยกินทุกไม้ อยู่ที่ว่าวัดได้หรือวัดไม่ได้แค่นั้นเองครับ โอ้โหลากแฟดแฟดอย่างเดียวเลย มาแล้วครับ จระเม็ดชุบแป้งทอด ทอดจนดำเลยตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็ปล่อยไปเหมือนเคยครับผม เฮ้ย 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 กินอีกแล้ว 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 กินสายย่อนตัวนี้ เก็บสายแป๊บนึง นะ เนี่ย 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 กินอยู่เนี่ย วัดเลย วัดเลย วัดซ้ำอีกทีนึง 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 อื้อหือ ตัวนี้ก็ไซส์น่าจะมี 3 โลอยู่นะตัวเนี้ย ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ ไปไหน จะไปไหน มาทางนี้ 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 เออ เข้าร่องมานี่ โอ้ย เอ้ย อุ้ย ใหญ่ไหม ถามใจดู ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตัวนี้ไซส์ 2 ไซส์ 2 พอได้ตึงมือครับตัวนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องพอกันเพียงเท่านี้ครับ เอาแค่พอหอมปากหอมคอครับ ก็โห แดดร้อนมากครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 2 ครึ่ง ประมาณเกือบบ่าย 3 ครับผม ก็โห แดดแรงมาก ไม่ไหวจริงๆครับ สู้แดดไม่ไหวจริงๆ ก็นักตกปลาทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยครับ ก็อย่าโดนแดดมากครับ กินน้ำเย็นก็ให้ระวังด้วยครับผม เพราะว่าอาจจะทำให้เป็นลมได้ครับผม ก็ยังไงก็ลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็กราบสวัสดีครับ